ทีมยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกประจำวีคที่ เจ็ด โดยสังเวียนสนามหญ้าสำหรับในวีคที่ เจ็ด ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคนครับเราจะพักเบรกกันในช่วงทีมชาตินะครับไปเจอกันอีกทีในวันที่ สิบเก้า เลยนะครับพรีเมียร์ลีกกลับมาเตะอีกครั้งเนาะสำหรับทีมยอดเยี่ยมที่ผมจะจัดในวันนี้นะครับถ้าเกิดว่าเฮ้ยใครคิดเห็นแตกต่างจากผมนะครับก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลยอ่ะเราไปดูกันเลยครับรายแรกครับดูกันที่ผู้รักษาประตูก่อนเลยครับสำหรับคนนี้ไม่ให้ไม่ได้เลยครับจอร์แดนพิกฟอร์ดครับก็มาดูสถิติส่วนตัวของเจ้าตัวกันครับเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ทีละอย่างนะก็ในเกมที่เอเวอร์ตันพบกับนิวเนี่ยนะครับเขาคือคนที่มีส่วนช่วยไม่ให้ทีมแพ้นิวในวันนั้นเลยนะด้วยการเซฟจุดโทษนะครับของแอนโทนีกอร์ดอนนะฮะหน้าเหวอไปเลยครับสำหรับกอร์ดอนนะทีนี้ครับทุกคนมาดูในตำแหน่งแผงหลังกันบ้างนะครับแบ็กซ้ายก่อนเลยสำหรับตำแหน่งนี้ผมขอเลือกเป็นริคาโด คาราฟิโอลี่แล้วกันนะฮะก็ไปดูสถิตินะครับในเกมที่ผ่านมาของเจ้าตัวกันนะครับในเกมที่พบกับเซาท์แฮมป์ตันครับแบ็กซ้ายหนุ่มมาดแบดบอยรายนี้นะครับก็ได้รับความไว้วางใจนะครับจากอาร์เตต้าเนี่ยก็ลงเป็นตัวจริงถึง สี่ นัดแล้วรวมทุกถ้วยนะครับและสำหรับแบ็คขวานะครับทุกคนผมขอเลือกเป็นเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนแล้วกันนะฮะนี่คือสถิติส่วนตัวนะครับในเกมที่พบพาเลตของเจ้าตัวครับแหมไม่เลือกก็ไม่ได้ครับเพราะว่าในเกมที่เจอกับพาเลตล่าสุดเนี่ยนะครับเจ้าตัวก็ทำผลงานได้ดีเลยนะครับทั้งเกมรุกเกมรับนะครับได้หมดเลยนะครับแถมมีจังหวะจ่ายบอลสวยๆให้เพื่อนหลายต่อหลายครั้งเลยครับมากันที่ตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กสองคนครับรายแรกเนี่ยนะครับผมขอเลือกเป็นจอห์นนี่อีแวนแล้วกันนะนี่ก็เป็นสถิติในเกมที่พบกับวิลล่าของเจ้าตัวครับก็ในเกมที่พบกับแอสตันวิลล่าเนี่ยเขาคือเดอะแบกของทีมเลยในวันนั้นนะครับช่วยทำให้แมนยูเนี่ยไม่แพ้ต่อแอสตันวิลล่านะครับแถมนะครับเจ้าตัวเนี่ยยังช่วยเซฟเอริกเทนฮากให้ได้ไปต่ออีกด้วยครับทุกคนครับและเซนเตอร์แบ็กอีกหนึ่งรายนะครับนั่นก็คือนาธานโคลินครับทุกคนครับนี่ก็เป็นสถิติในเกมที่พบกับวูฟแฮมตันของเจ้าตัวนะครับไปดูกันสำหรับกองหลังชาวไอริชคนนี้นะครับก็ได้รับความไว้วางใจนะครับจากโทมัสแฟรงค์เป็นอย่างมากเลยนะครับโดยสไตล์การเล่นลูกอากาศได้ดีนะครับจ่ายบอลได้แม่นยำทำให้เจ้าตัวเนี่ยยึดเป็นตัวจริงเลยนะครับสำหรับในเกมลีกเนี่ยลงทุกนัดเลยก็ว่าได้นะครับมาต่อกันที่ตำแหน่งกองกลางกันบ้างครับทุกคนครับสำหรับรายแรกเนี่ยไม่เลือกไม่ได้เลยคนนี้ฮะมาเตโอโควาซิชครับนี่เป็นสถิติส่วนตัวนะครับที่มาเตโอโควาซิชทำได้ในเกมพบฟูลแลมครับกับผลงานที่ทำหน้าที่แทนโรดี้ได้อย่างไร้ข้อกังขาเลยครับแถมในนัดล่าสุดเนี่ยที่พบกับฟูลแลมนะฮะเจ้าตัวก็ซัดเบิ้ลสองลูกนะครับช่วยให้แมนซีเนี่ยชนะฟูลแลมไปได้แบบเฉียดฉิวเลยครับทุกคนครับและกองกลางอีกหนึ่งคนที่ผมจะเลือกนะครับสำหรับรายนี้เนี่ยไม่รู้ว่าทุกคนจะชอบเหมือนกันป่ะนะนั่นก็คือวิตาลียาแนลครับมาดูสถิติส่วนตัวนะครับในเกมที่พบวูฟแฮมตันกันสำหรับมิดฟิลด์สารพัดประโยชน์นะครับที่เล่นได้ทั้งแบ็กซ้ายนะครับแล้วก็กลางรับนะโดยผลงานของเจ้าตัวเนี่ยในแมตช์ที่ชนะวูฟมาเนี่ยก็ถือว่าทำหน้าที่ในตำแหน่ง กลางรับได้ดีเลยนะครับ <laughs> คือไม่ใช่ทำหน้าที่ในตำแหน่งนี้สิ ต้องบอกว่าเป็นตำแหน่งที่เจ้าตัวถนัดอยู่แล้วทุกคน แต่หลายคนเนี่ยอาจจะเห็นยาแนวเนี่ยไปเล่นแบ็กซ้ายค่อนข้างบ่อยนะครับ มาดูกันต่อที่ตำแหน่งแนวรุกกันบ้างนะครับ มาดูกันที่ฝั่งซ้ายก่อนเลยทุกคน ฝั่งนี้ผมขอเลือกเป็นโคดี้กักโปแล้วกันนะครับ เปิดสถิติเกมที่พบพาเลทของเจ้าตัวกันครับก็เป็นการลงสนามในฐานะตัวจริง เป็นเกมแรกในพรีเมียร์ลีกด้วยนะครับ แล้วก็ทำได้โดดเด่นมากๆนะครับ ในเกมล่าสุดที่เจอพาเลทเนี่ยแหละนะครับ แล้วก็ผมว่าเขาโดดเด่นมาตั้งแต่บอลถ้วยแล้วนะ แต่ว่าดีอาร์ตจะได้โอกาสก่อนนะครับและในตำแหน่ง playmaker นะทุกคนนะ ไม่รู้ว่าจะไปขัดใจใครหรือเปล่านะครับ ผมขอเลือกเป็นโคล พาลเมอร์แล้วกันนะ ไปดูสถิติส่วนตัวในเกมที่พบฟอเรสต์ของเจ้าตัวกันครับเดอะแบกเชลซีที่ช่วงนี้หาตัวจับยากหาตัวประกบเขายากมากนะครับ เอาจริงไอเด็กคนนี้เนี่ยเราไม่รู้เลยนะครับว่าเขาจะแสดงอะไรออกมาให้เราเห็นอีก ยิ่งในแมตช์ล่าสุดเนี่ยโอ้โหทุกคนครับทักษะอะไรมาเยอะแยะมากมายนะครับ และในหลายๆจังหวะเนี่ยผมคิดว่าในเกมที่พบฟอเรสต์เนี่ยเขาควรจะมีชื่อเป็นผู้ทำประตูด้วยนะ แต่ก็ทำได้แค่แอสซิสต์ในวันนั้นนะครับฝั่งขวานะครับแหมจะให้ใครไปไม่ได้เลยครับทำผลงานได้โอ้โห โดดเด่นมาตลอดนั่นก็คือบูกาโยซาก้าครับทุกคนโคตรโหดโคตรอันตรายจริงๆช่วงนี้นะครับมาดูสถิติส่วนตัวของเจ้าตัวในเกมนี้กันผลงานที่พบกับเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยก็ยิงหนึ่งแอสซิสต์สองด้วยกันครับมาดูกันในตำแหน่งสุดท้ายครับทุกคนนั่นก็คือกองหน้านั่นเองฮะหลังจากจบ week ที่เจ็ดเนี่ยผมประเมินแล้วผมดูแล้วไม่มีใครเหมาะสมเท่าเด็กคนนี้แล้วครับนั่นก็คือไคฮาแวตนั่นเองครับสำหรับเด็กคนนี้นะครับก็ทำผลงานได้ดีนะในตำแหน่ง false nine นะครับกองหน้าตัวหลอกนั่นเองทุกคนครับโดยในนัดล่าสุดที่เจอเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยโอ้โหก็ยิงประตูเพิ่มได้อีกหนึ่งประตูด้วยแล้วก็มีส่วนร่วมในเกมรุกค่อนข้างเยอะเลยนะครับสำหรับไคฮาแวตนะทุกคนครับนี่ก็เป็นทีมยอดเยี่ยมหลังจบ week ที่เจ็ดนะครับตามสไตล์สังเวียนสนามหญ้าเลยถ้าเกิดว่าทุกคนมีความคิดเห็นแตกต่างจากผมนะครับว่าเฮ้ยตำแหน่งนี้มันไม่ควรเป็นไอ้นักเตะรายนี้เลยก็คอมเมนต์เข้ามาได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับเอาเป็นว่าขอบคุณนะครับที่รับชมจนจบนะทุกคนนะขอบคุณสำหรับการรับชมมากๆครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ